นักเรียนนะครับสำหรับที่เราเรียนเรื่องแผนภาพไปในคาบที่ผ่านมาในคาบนี้ครูจะมาใช้โปรแกรม Vonder Go รู้จักโปรแกรม Vonder Go กันไหมครับ
รู้จักครับ
มันคล้ายๆกับ Kahoot ที่เราเคยเล่นเนาะ
ครับ
ในวันนี้เราใช้โปรแกรม Vonder Go ในการเก็บคะแนนให้นักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนแต่ละคนมาสแกน QR code หน้าจอโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับมาสแกน QR code เพื่อที่จะเข้าห้องแล้วเราจะมาเล่นเกมใน Vonder Go ไปด้วยกัน สแกนเลย หรือว่าถ่ายส่งให้เพื่อนในกลุ่มก็ได้
ว่าดีนี่เลยนี่ถ่ายส่งเลย
Vonder Go
แล้วผู้ไทย ส่งในห้อง
คล้ายๆกับ Kahoot ที่เราเคยเล่น เมื่อเราสแกนเขาจะให้เราตั้งชื่อตัวละครแล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการมีให้เลือก3ตัว เลือกตัวละครแล้วใส่ชื่อผู้เล่น ตอนนี้ก็เด้งมาแล้วมี ลีพันโลแล้วก็นิกร ทยอยเข้าห้องมาเรื่อยๆนะครับ รอแป๊บนึง มาแล้ว4คน รักแฟนมากครับ ก็ถ้าใครเข้าห้องได้มันจะเป็นห้องที่เป็นตัวละครของเราก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวรอครูกดสตาร์ทเริ่มเกมเราจะเริ่มไปพร้อมกัน เข้าหมดทุกคนหรือยัง ได้ไหม ได้เนาะ ตั้งชื่อตัวละครแล้วก็ เลือกตัวละครได้เลยครับ ได้ไหม ด้านหลังได้ไหมเอ่ยด้านหลัง ได้แล้วเนาะ ก่อนก็ได้แล้ว โอเคส่วนใหญ่นักเรียนส่วนใหญ่เข้าห้องกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มสตาร์ท กดสตาร์ทแล้วนะเริ่มได้ 3 4 3เริ่มได้ Vonder Go เราจะเป็นทีมตั้งรับและจะมี ผู้ร้ายเพื่อที่จะบุกปราสาทเรา เราต้องช่วยกันตอบคำถาม ถ้า ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งห้องช่วยกันตอบคำถามได้ถูกต้อง เราก็สามารถเอาชนะ ข้าศึกที่เราอยู่ได้ เรื่องแผนภาพนะครับที่เราเคยเรียน ภาพที่ผ่านมา เลือกข้อที่ถูกต้อง วินัยได้คะแนนเฉลี่ยวิชาละกี่คะแนน ตัวเลือกขึ้นมาบนหน้าจอเด้งไหม ตัวเลือกเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว มีเวลาอยู่ 80 วินาที แถบคะแนนด้านบนคือจำนวนข้อที่เราต้องตอบ ฝั่งเราเป็นสีเขียว โอเครอก่อนเนาะใครที่ตอบคำถามก็รอก่อน ตอนนี้ตอบมาแล้ว5คน โอเคนักเรียนส่วนใหญ่ตอบ ตอบ ครบหมดทุกคนถ้าเราตอบถูกฝั่งเราก็จะโจมตีฝั่งข้าศึก บอกว่าตอบถูก3คนข้อถัดไปนะครับ
เราบอกแล้วที่เหมือนกัน
ลำดับที่1มีตัวอย่างไปต่อ และถัดมาข้อที่2เลือกคำตอบที่ถูกต้อง สหกรณ์ขายปากกาที่จำนวนเล็กน้อยกว่าขาย12จะยังลบเท่าใด อันนี้เลือก4ชิ้น6ชิ้น8ชิ้นแล้วก็10ชิ้น
6 ชิ้น.